เอาละนะครับ วันนี้เราก็มาบันทึกพระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อนะครับ ครับเป็นโอวาทของพระอาจารย์จี้กงนะครับ ให้ไว้เมื่อวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมนะครับ พุทธศักราช 2559 นะครับ ที่สถานธรรมฉีหุย จังหวัดนครศรีธรรมราช บทกลอนขึ้นต้นนะครับ ไม่อาจรู้ทุกอย่างในโลกนี้ ถึงรู้ดีก็ยังมีเปลี่ยนแปรผัน ธรรมสอนให้ตื่น รู้จริงสติรู้ทัน ล้วนจากเหตุตนนั้นผลมากมาย เราคือจี้กงสงฆ์วิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมพระมารดาผู้เมตตา ลงสู่พุทธสถานฉือหุย แฝงกายอัญชุลีองค์มารดา ถามศิษย์รักทุกคนเหนื่อยไหม พระอาจารย์ก็เมตตาว่าถามศิษย์รักทุกคนเหนื่อยไหมนะครับ เอาข้ามเลยนะครับ เพราะว่ายาวมากนะ อาจารย์เมตตาว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่ศิษย์ต้องทำความเข้าใจคือ ถ้าไม่อยากทุกข์ อย่าเอาใจไปผูกไว้กับสิ่งใด หรือกับใครนะครับ ถ้าไม่อยากเจ็บช้ำใจ อย่าเอาใจไปฝากหรือยกไปให้ใครนะครับ พระอาจารย์เมตตาว่าไม่เอาใจเรานะครับ ไปฝากไว้กับใคร หรือเอาใจของเรานี่ไปยกให้กับใคร ถ้าไม่อยากเจ็บช้ำใจนะครับ อย่าเอาใจไปฝากไว้กับใคร หรือเอาใจไปยกให้กับใคร ถ้าไม่อยากตายทั้งเป็น อย่าเอาชีวิตนี้ไปให้ใครดูแล แต่จงรู้จักทำตัวเองให้ดีที่สุด รับผิดชอบให้ดีที่สุด ปฏิบัติต่อคนที่อยู่ข้างๆให้ดีที่สุด และทำตอนนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วมันจะมีอะไรให้ต้องทุกข์ใจไหมนะครับ ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว พระอาจารย์เมตตาว่าจะมีอะไรให้เราต้องทุกข์ใจไหมนะครับ อาจารย์สอนให้อยู่กับความจริงนะครับ อย่าเอาความคาดหวัง อย่าอยู่กับความคาดหวัง ศิษย์มีหน้าที่ฝึกฝนอยู่กับความจริง เรามองข้างหน้า เราคิดว่าคือความสุข แต่ในโลกนี้มีสุขที่ไหนแล้ว ไม่มีทุกข์นะครับพระอาจารย์เมตตาถามว่า ในโลกเนี้ย มีสุขที่ไหนแล้วที่จะไม่มีทุกข์ นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น สภาวะคู่นะครับมีสุขก็มีทุกข์มีหญิงมีชายมีดีมีชั่ว มีหนาวก็มีร้อนนะครับมันเป็นสภาวะ เขาเรียกว่าทวิภาวะนะครับเป็นภาวะคู่ นะครับพระอาจารย์ก็เมตตานะครับต่อนะ สุขที่แท้จริงอยู่ที่ความคิด อยู่ที่คำพูด อยู่ที่ใจของศิษย์ รู้จักยับยั้ง รู้จักพูดรู้จักคิด มีน้ำใจไหม แต่เมื่อถึงเวลามีทุกข์เราก็ต้องยอมรับ นะครับเพราะโลกนี้ จะมีแต่คนชมไม่มีคนด่าเลยได้ไหมนะครับ จะมีแต่คนยิ้มให้ ไม่มีร้องไห้เลยได้ไหมนะครับเพราะว่าโลกคือความเป็นจริงนะครับ กรรมุนาวัตติโลโกนะครับสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรมนะครับฉะนั้นมนุษย์จะต้องรับกรรม ที่ตนเองกระทำมานะครับจะไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นะครับมันก็อยู่ที่กรรมของเรานะครับฉะนั้นทุกคนจะไม่มีรอยยิ้มได้ตลอดและก็จะไม่ร้องไห้ ได้ตลอด นะครับอยู่ที่วิบากกรรม แต่จะมีหวานไม่มีเปรี้ยวเลยได้ไหมนะพระอาจารย์เมตตา และจะมีแต่สุขไม่มีทุกข์เลยได้ไหม ในสุขล้วนมีทุกข์ ในได้ ล้วนมีเสียในคำชมล้วนมีคำด่าเตือนตัวเองไว้ว่า วันนี้เขาชมพรุ่งนี้ไม่แน่เขาอาจจะ ว่าเราก็ได้นะครับเพราะโลกเราอยู่ใน โลกธรรม8นะครับโลกธรรม8ก็คือ มีอะไรครับ สุขทุกข์ สรรเสริญมีลาภเสื่อมลาภมีชม ก็มีนินทานะครับนินทาสรรเสริญ ครับมีลาภเสื่อมลาภพวกนี้มันไม่แน่นอนนะครับมันเป็นของคู่กันเป็นโลกธรรมนะครับ ไม่เที่ยง ในคำชมล้วนมีคำด่าเตือนตัวเองไว้ว่าในวันนี้เขาชมเราพรุ่งนี้ไม่แน่พรุ่งนี้เขาอาจจะว่าเราก็ได้ เราจะได้อยู่บนโลกอย่างคนที่ยอมรับความจริง นะครับศิษย์มีหน้าที่ฝึกฝนคือเรียนรู้ที่จะวางใจให้เป็น ไม่ว่ามีเหตุปัจจัยอะไรมากระทบใจเราก็ไม่หวั่นไหวยอมรับว่าอย่างไรก็จงรู้จักเข้าใจใครจะสวยกว่า สูงกว่าใครจะกดขี่ข่มเหงก็จะบอกว่าไม่เป็นไร นะครับเพราะเราเข้าใจ ว่าเขากดขี่และข่มเหง เขาก็รักเรานะ ถ้าเขาไม่รักเขาจะสอนเราไหมพระอาจารย์ให้เราคิดในแง่ดี เราจะโมโห เราจะบ่นเราไหมนะครับ เขาจะโมโหเขาจะบ่นเราไหมนะครับเราเรียนรู้ธรรมเพื่อเข้าใจความเป็นจริง ไม่ว่าจะมาหน้ามือหรือหลังมือก็ตาม นะอันนี้พระอาจารย์เมตตาให้สับปะรดนักเรียนท่านหนึ่งนะครับ สับปะรดมีความหมายว่า รู้จักแนะนำธรรมะไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้ การบำเพ็ญธรรม นะครับก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงและขัดเกลาอารมณ์กิเลสนิสัยจน ไม่เหลือตัวตนให้ยึดถือ นะครับพระอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ การบำเพ็ญธรรมนะครับก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงและขัดเกลาอารมณ์กิเลส นิสัยจน ไม่เหลือตัวตนให้ยึดถือถ้าทำได้อย่างนี้ ไม่ต้องปล่อยนะครับแค่ศิษย์ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทำให้ดีที่สุดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับพระอาจารย์ว่า แค่ศิษย์ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับแค่ศิษย์ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับทำให้ดีที่สุด บำเพ็ญธรรมแล้วให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับ ทุกคนด้วยความเข้าใจแล้วให้กำลังใจ ไม่ใช่อยู่กับเขาด้วยความคาดหวังหรือยึดติด นะครับพระอาจารย์เมตตาว่าไม่ให้อยู่กับคนอื่นด้วยความคาดหวังหรือยึดติดนะครับ ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ให้ยอมรับความจริงว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สู้ได้ไหม รับไหวไหม บางครั้งต้องรับ บางครั้งไม่ต้องรับ แค่เรียนรู้และเข้าใจ แล้วเราก็ปล่อยวางนะครับเพราะถึงที่สุด เราไม่สามารถ คุมทุกคนคุมทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวนะครับให้เป็นไปได้ดังใจเรา ฉะนั้นหลักธรรมคือความเป็นจริงของโลกใบนี้ สรรพสิ่ง ล้วนไม่เที่ยง ว่างเปล่าหรือหาที่ตัวตนหาตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ ซึ่งเป็นธรรมะที่พึงระลึกไว้เสมอมีสติปัญญาย้ำเตือนไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแปรผันนะครับครั้งหนึ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแปรผันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วสุดท้ายมันก็ว่างเปล่า หลายต่อหลายครั้งที่เราก็รู้อยู่เต็มอก แต่บางครั้งเราก็ต้องเตรียมใจ ตั้งรับไม่ทัน เดิมทีเคยรักกันอยู่ แล้วเกิดเปลี่ยนแปลงจากที่เคยรักเรา ไม่รักเสียแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วนะครับเราทำใจไหวไหมนะครับ ฉะนั้นเราอยากอยู่บนโลกนี้ อยากมีความสุขให้มีสติปัญญา แต่สองอย่างบางครั้งก็ไม่พอ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องฝึกอีกอย่างหนึ่งก็คือใจดวงนี้ สิ่งที่ทำให้ใจเป็นทุกข์นั่นก็คือ ชอบเห็นตัวเองสำคัญ นะครับพระอาจารย์เมตตาว่าสิ่งที่ทำให้ใจตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ย คืออะไรชอบเห็นตัวเองสำคัญ นะครับ คนอื่นไม่สำคัญคนอื่นเจ็บไม่เป็นไรแต่ฉันเจ็บไม่ได้ เราอยู่บนโลกนี้ มีเขาก็มีเรา ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่ายกตัวเองเป็นใหญ่นะครับ แล้วมองคนอื่นเล็กกระจ้อยร่อย อย่าเห็นว่าตัวเองฉลาดแล้วมองคนอื่นโง่ แล้วคิดว่าตัวเองรู้ก่อน คนอื่นรู้ทีหลังน่ารำคาญ เช่นนี้ไม่ถูกต้อง อย่าคิดว่าตัวเองดีแล้วไปดูถูกคนอื่นไม่ดี ถ้าศิษย์อยากอยู่ในโลกนี้แล้วไม่ทุกข์ เป็นที่รักของทุกคน อย่าเห็นแก่ตัวเองสำคัญ จนลืมให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ถ้าไม่ต้องการรู้สึกอดทนให้อภัยใคร ก็แค่ไม่มีใครที่เรารักมากนะครับ ก็จะไม่มีใครที่เราต้องเกลียดมากนะครับ ถ้าเราไม่รักมากนะครับ ก็ไม่ต้องเกลียดมาก เมื่อไม่มีใครที่ให้รู้สึกดีมาก ก็จะไม่มีใครที่ทำให้เรารู้สึกแย่นะครับ ทำใจให้เป็นกลาง สบายๆ ไม่ชอบ ไม่ชัง ไม่คาดหวัง ไม่ยึดติด ช่วงใช้แต่ไม่ครอบครอง เกี่ยวข้องแต่ไม่ผูกพัน 感谢老师นะครับ ขอบคุณฟ้าเบื้องบนเมตตา 谢谢老母慈悲。